Loading my bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands up."
กล่าวสวัสดีทุกท่านก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายCDuY Channel และวันนี้จะมาพูดประวัติเล็กๆน้อยๆของสัตว์หางทั้ง 9 ของในหนัง Naruto นะครับ เราจะมาพูดถึง 1 หางก่อนเลยนะครับ 1 หาง 1 ชูคาคุ ร่างสถิตคือกาละแห่งซึนะ ตามหนังแล้วโดนแยกสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยเดอิดาระและซาโซรินะครับผม ต่อไป 2 หางนะครับ มาทาทาบิ ร่างสถิตคือยูกิโตะแห่งคุโมะ ตามหนังแล้วโดนแย่งสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยฮิดันกับคาคุสึนะครับ ต่อไป 3 หางนะครับ อิโซพุ ร่างสถิตคือยางฮูระแห่งคิริ หรือมิสึคังเงะรุ่นที่ 4 ตามหนังแล้วโดนแย่งสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยเดอิดาระกับโทบินะครับ ต่อไปหางที่ 4 นะครับ ซุนโกคู ร่างสถิตคือโรชิแห่งอิวะ ตามหนังแล้วโดนแยกสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยอิตาจิและคิซาเมะ ต่อไปหางนะครับ โคคุโอ ร่างสถิตคือฮานแห่งอิวะ ตามในหนังแล้วโดนแยกสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยไม่มีใครบอกไว้ในหนังนะครับผม ไม่มีข้อมูลในหนังนะครับ ต่อไป 6 หางนะฮะ ไซเคน ร่างสถิตคืออูจาคาตะ หรือคนนอกรีดไม่มีหมู่บ้านนะฮะ ตามในหลังแล้วโดนแย่งสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยเพนหกวิถีโดนมิสไซล์ยิงทีเดียวหลับเลยนะฮะ โอเคนะก็7หางกันเลยดีกว่านะฮะ ชื่อว่าโจเม ร่างสถิตคือฟูแห่งทากิ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ไม่ค่อยได้คุ้นหูคุ้นตากันนะฮะ ตามในหนังโดนแยกสัตว์หางไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยคาคุสึกับฮิดันนะฮะ โอเคก็นะครับ ต่อไป 8 หางกันเลยดีกว่านะฮะ ชื่อว่ากิวคิ ร่างสถิตคือคิราบีแห่งหมู่บ้านคุโมะ ตามหนังแล้วโดนแยกสัตว์หางไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนที่สู้กับซาสึเกะแล้วมีการเอาตัวรอดนะฮะ โอ้ยเฟซเข้า ขอโทษนะครับ นะฮะ โดยโดนแย่งไปโดนนิดนึงโดยซาสึเกะนะครับ กับพวกเหยี่ยวนะฮะ ต่อไปก็ 9 หางนะฮะ 9 หางมีชื่อว่าคุรามะนะฮะ ร่างสถิตก็คือ เอาตั้งแต่แรกเลยด้วยกัน ตั้งแต่นู่นเลย สมัยนู่นเลย อุซึมากิมิโตะนะฮะ ภรรยาของรุ่น 1นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นอุซึมากิคุชินะ เป็นภรรยาของรุ่น 4นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นอุซึมากิ Naruto นะฮะ แห่งโคโนฮะงาคุเระนะครับผม เป็นลูกชายของรุ่น 4นะฮะ แล้วก็ตามในหนังแล้วโดนแย่งสัตว์หางไปทีนึงนะฮะโดยโทบินะเอ้ยไม่ได้เรียกว่าโทบิเขาเรียกว่าโอบิโตะโทบิมันเป็นชื่อเรียกในแสงอุษาเฉย <coughs> โดนแย่งสัตว์หางไปทีนึงแล้วก็โดนแย่งกลับคืนมาได้นะฮะปัจจุบันมีชีวิตอยู่นะฮะโอเคนะครับโอเคนะต่อไปก็10หางเลยนะฮะ10หางชื่อว่าเทนโซหลายๆคนอาจคิดว่าเอ้าไหนบอกมี9หางไม่ใช่1หางถึง9หางไม่ใช่หรอก็คือตั้งแต่1หางถึง9หางมารวมกันจะเป็น10หางนะฮะ10หางก็คือคนที่มีจักระแบบมหาสุดยอดนะฮะร่างสถิตคนแรกคือเซียนหงวิถีนะฮะแล้วก็คนต่อมาก็คืออุจิวะโอบิโตะนะฮะและคนถัดมาก็คืออุจิวะมาดาระนะฮะจะเห็นได้ในสงครามครั้งที่4นะฮะแล้วก็ตามในหนังแล้วโอบิโตะโดนแย่งโดย Naruto นะฮะแล้วมาดาระโดนแย่งโดยคางุยะนะฮะลองไปดูในหนังได้นะฮะโอเคครับผมตอนนี้ถ้าใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อสนับสนุนผมด้วยเด้อถ้าอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มาเลยผมจะพยายามดูและพยายามตอบอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถ้าอยากได้ตัวไหนแบบเจาะจงหรืออะไรแบบรวบๆมาก็ผมก็จะทำให้อย่างนี้นะฮะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามอีกทีด้วยบ๊ายบาย